มีหลายๆคนถามนะคะว่าเอะแล้วถ้าเรากินผลิตภัณฑ์เป็นแพนเบสโปรตีนหรือโปรตีนจากพืชเนี่ยจะได้กรดอะมิโนหรือได้โปรตีนครบถ้วนเหมือนกับที่เรากินผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์หรือนมหรือเปล่านะคะต้องบอกว่านะคะถ้าเรากินธัญพืชที่หลากหลายค่ะนะคะผลิตภัณฑ์จากพืชที่หลากหลายเนี่ยเราจะได้กรดอะมิโนครบทุกชนิดแน่นอนโดยเฉพาะกรดอะมิโนที่จําเป็นทั้ง9ชนิดค่ะนะคะอย่างนั้นมีอะไรบ้างอันดับแรกเลยถั่วที่มีค่อนข้างครบเลยนะคะก็คือถั่วพีหรือถั่วลันเตา นะคะอันนี้มีกรดอะมิโนโน,นะ,ะที่จําเป็นครบทั้ง9้าชนิดเลยค่ะแล้วก็ถั่วเหลืองก็มีกรดอะมิโนจําเป็นครบทั้ง9ชนิดเช่นกันนะคะแล้วถั่วพีและถั่วเหลืองค่ะนะก็จะมีค่ากรดอะมิโนกลุ่มหนึ่งที่เขาเรียกว่า BCAA หรือ Branched Chain Amino Acid เนี่ยทั้ง3ตัวครบทั่วเลยและอยู่ในปริมาณที่สูงด้วยนะคะ Branched Chain Amino Acid หรือ BCAA คืออะไรนะคะเป็นกลุ่มของกรดอะมิโนที่ช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อค่ะนะตัวนี้ เน้นเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะแล้วคนที่เป็นคนที่ออกกําลังกายแล้วกันนะคะอยากที่จะมีกล้ามเนื้ออยากที่มีหุ่นที่เฟิร์มกระชับหรือมีมีกล้ามเล็กๆเ,เนี่ยนะ,ะตรงนี้เขาก็จะเน้นหา BCAA หรือกลุ่มกรดอะมิโนแอซิดเนี้ยมารับประทานเสริมค่ะในถั่วเหลืองและถั่วพีและธัญพืชต่างๆนะคะก็มี BCAA เช่นกันคะ่ะโดยเฉพาะสารสก,กัดโปรตีนที่ไ s o ซเล e จ,จากพืชเนี่ยก็จะมีปริมาณโปรตีนที่เข้มข้นนะคะมีตัวไหนบ้างอันดับแรกเลยนะคะในบ้านเชนอะมิโนแอซิดหรือ BCAA เนตัวแรกคือไอโซลิซีนค่ะนะคะตัวลิซีนแล้วก็ตัววาลีน3ตัวนี้นะคะมีทั้งในถั่วเหลืองแล้วก็ถั่วพีด้วยกันแล้วก็มีใน MX ็มเอ็กโปรตีนเสริมเข้าไปเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะทั้งครบทั้ง3ตัวดังนั้นค่ะถ้าเกิดว่าใครบอกว่าเอ๊ะเราจะได้รับกรดอะมิโนแอซิดครบหรือเปล่าครบทั่วแน่นอนนะคะนอกจาก BCA a หรือ b r a n c h i n amino acid แล้วเนี่ยกรดอะมิโนจำเป็นอีก6ตัวก็มีครบเช่นกันนะคะอย่างเช่นอะไรบ้าง เมทไทโอเนนค่ะเมทไทโอเนนในถั่วเหลืองโกโทพีอาจจะมีน้อยมีนะคะแต่มีน้อยนิดหนึ่งแต่ว่าเนื่องจาก MX โปรตีนของเรามีสารสกัดจากข้าวและงาดำค่ะซึ่งข้าวและงาำํำมีเมทไทโอเนนสูงนะคะก็จะช่วยเสริมกันไปแล้วก็จะทําให้เราได้รับกรดอะมิโนโครบถ้วนในปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะ,ะซึ่งเมทไทโอเนนนี้ก็จะช่วยเราเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอนะคะแล้วก็จะทําให้เรียกว่ากระดูกและฟันเราก็แข็งแรงด้วยนะคะและที่สําคัญเลยนะคะก็จะมีฟีนิลอะลานีนค่ะนะคะช่วยให้การ นอนหลับดีขึ้นนะคะเทปตัวแฟนนะคะตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของสารตั้งต้นของสารสื่อประสาทค่ะยีสตนะคะทําให้ภรุต้นทัานเราดีขึ้นด้วยนะคะตรงนี้ก็จะได้กรดอะมิโนรเรียกว่าครบถ้วนทุกตัวแน่นอนนะคะถ้าเรารับประทานปโปรตีนจากพืชที่หลากหลายค่ะ